สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านนะคะ กับช่องแม่องุ่นและน้องบิวตี้ วันนี้องุ่นก็มีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นงวดแรกของปี 2564 ของเรานะคะ ขอให้เฮงๆ ขอให้ปัง ขอให้รวยนะคะ เอาให้เฮง เอาให้ปัง เอาให้รวยเลยนะคะ วันนี้สำหรับงวดแรก เป็นงวดแรกของปี เราก็ต้องมีโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันกันนะคะทุกคน สำหรับใครที่ได้ดูไปแล้วนะคะ แนวทางรัฐบาลที่องุ่นลงไว้ให้เป็นชุดตลอดปีนะคะ นั่นก็คือตามนี้เนาะ ตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของชุดรัฐบาลนะคะ ที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะคะ คือชุดนี้ แต่วันนี้เราจะมาแบ่งปันกันเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ใครชอบก็ตามกันได้นะคะ โค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ระวังเบิ้ลหามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เรียกได้ว่าชุดนี้เป็นชุดที่ชอบนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ชอบเลยก็ว่าได้ นำมาแบ่งปันในโค้งสุดท้ายของเรานะคะ ระวังเบิ้ลหามนะคะ สำหรับวันนี้วันอาทิตย์ ขออนุญาตเพิ่มหนึ่งหาง เน้นๆเลยนะคะ วันนี้ โค้งสุดท้ายรัฐบาลของเรานะคะ ก็มีแค่นี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสำหรับวันนี้นะคะ ระวังเบิ้ลหามกันด้วยนะคะ ระวังเบิ้ลกับหาม ถ้าเบิ้ลจะเป็นตัวนี้นะคะ เบิ้ลหาม สำหรับคลิปนี้นะคะองุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์ บารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตานะคะ ช่วยเมตตา ช่วยเปิดดวงเปิดทาง ให้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคของเราทุกคนในวันนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดวงการเสี่ยงโชคเปิดนะคะเฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภกันด้วยกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ